กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางที่ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพฤหัสบดีที่สามสิบ เดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับขึ้นสองค่ำเดือนห้าเหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกของเราในวันนี้เป็นประกาศจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลบ้านกลางเรื่องรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้าศึกษาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านกลางประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครก็คือจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า มีอายุครบสองปีบริบูรณ์นับจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเกิด ระหว่างวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึง สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเจ้า เป็นผู้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ซึ่งหลักฐานในการ นำมาในวันสมัครนะเจ้าก็จะได้แก่ใบสมัครของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่ท่านกรอกข้อความสมบูรณ์แล้ว สำเนาทะเบียนบ้านของเด็กบิดามารดาจำนวนหนึ่งชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดาและมารดาจำนวนหนึ่งชุด สำเนาสูติบัตรหนึ่งชุด แล้วก็สำเนาประวัติการรับวัคซีน หนึ่งชุด รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนหกใบนะเจ้าเริ่มรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้าท่านสามารถที่จะติดต่อขอให้ไปสมัครพร้อมกับยื่นเอกสารได้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านกลางในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะ นำน้องๆนะเจ้ามา เข้าศึกษาเข้าเรียนนะเจ้าได้รับการดูแลก็สามารถมา สมัครได้นะเจ้าตีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลบ้านกลางตั้งแต่บัดนี้จนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้า มาฟังข่าวจากกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมนะเจ้าในเรื่องของการขอความร่วมมือคัดแยกขยะภายในสำนักงานของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าในกิจกรรมสุขสุขรีไซเคิล ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเปิ้นได้มีการกำหนดนโยบายคือมีการรณรงค์ คือกับสำนักงานหน่วยงานราชการต่างๆช่วยกันลดปริมาณขยะมูลฝอยนะเจ้า โดยการใช้หลักการ สาม อาร์ เอส ก็คือการ Reduce ลดปริมาณขยะที่สร้างขึ้น Reuse ก็คือการนำปิกเอามาใช้ใหม่นะเจ้าหรือว่าการ Recycle การเปลี่ยนสิ่งเก่าตีไร้ประโยชน์คือเป็นสิ่งใหม่ที่มีประโยชน์นั่นเองนะเจ้าก็ถือว่าเป็นการ สร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะที่ต้นทางนะเจ้าเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยคือมีประสิทธิภาพนักยิ่งขึ้นนะเจ้าซึ่งก็จะมีการจัดกิจกรรมในทุกๆวันศุกร์ ก็จะเป็นกิจกรรมซุกซุกรีไซเคิลนะเจ้าเป็นการรวบรวมขยะรีไซเคิล นำมาอ่าบริจาคแล้วก็สมทบเข้ากองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ของเทศบาลตำบลบ้านกลางตลอดจนนำข้อมูลปริมาณขยะมูลฝอยตีถูกคัดแยกเนี่ยนำมาคำนวณ ในเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกตยนะเจ้าก็ถือว่าเป็นอ่าแห่งกิจกรรมหนึ่งที่เฮาได้ดำเนินการนะเจ้าแล้วก็ได้นำเอาสิ่งที่ได้รับเนี่ยนำมาเป็นประโยชน์ต่อไปนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวจากตัง จังหวัดลำพูนซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าใกล้การเลือกตั้งอบจ.ของจังหวัดลำพูนเฮานะเจ้าก็มีการรวมเอาเรื่องน่าฮู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งอบจ.ลำพูนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้าก็ถือว่าเป็นการ วัดพลังหมู่เฮาเจ้าลำพูนในเรื่องของการรักษาสถิติ ผู้มาใช้สิทธิ์นักที่สุดของประเทศไทยเป็นครั้งที่สิบห้านับตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะเจ้า ซึ่งทางจังหวัดลำพูนเองก็มีผู้สมัครนายกอบจ.ลำพูนอยู่สองคน ผู้สมัครสอบจ.ลำพูนจำนวนห้าสิบเก้าคน โดยสอบจ.ลำพูนจำนวนยี่สิบสี่คนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นยี่สิบสี่เขตเลือกตั้งด้วยกันนะเจ้าโดยมีสอบจ.เขตเลือกตั้งละหนึ่งคนนะเจ้าประกอบไปด้วยอำเภอเมืองเก้าเขตอำเภอลี้สี่เขตอำเภอปะซางสามเขตบ้านโฮ่งสามเขตแม่ทาสองเขตอำเภอบันทิหนึ่งเขตทุ่งหัวช้างหนึ่งเขตแล้วก็เวียงหนองล่องหนึ่งเขตนะเจ้า ในเรื่องของด้านข้อมูลจำนวนเลือกตั้งก็จะมีอยู่จำนวนหกร้อยแปดสิบแปดหน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะเจ้าซึ่งก็มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด สามแส สามหมื่นสองร้อยแปดสิบสอง คน อันนี้จะเป็นข้อมูลณวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าก็แบ่งเป็นอำเภอเมืองละปูนเฮาเนี่ยจำนวน สองร้อยหก หน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะเจ้าซึ่งก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนด้วยกันนะเจ้า ซึ่งจังหวัดลำพูนเฮาเองก็ถือว่ามีการตั้งเป้าคือพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาเลือกตั้งบ่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ มีจำนวนบัตรเสียบ่เกินร้อยละสามแล้วก็บ่มีเรื่องร้องเรียนหรือว่าเรื่องคัดค้านใดๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะเจ้าซึ่ง เมื่อเทียบกับการเลือกตั้งนายกอบจ.ละปูนแล้วก็สอบจ.ละปูนเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะเจ้าซึ่งก็ถือว่ามีผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยอยู่จำนวน สองแสนห้าหมื่นหกพัน กว่าราย คิดเป็น อ่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดหก นะเจ้าอันนี้คือนับจากจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ สามแสน กว่ารายนะเจ้าซึ่งบัตรดี คิดเป็นร้อยละแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บัตรเสียคิดเป็นร้อยละสี่เปอร์เซ็นต์ นะเจ้า ตังจังหวัดลำพูนเฮาเองแม้ว่าจะเป็นจังหวัด ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจังจังหวัดขนาดน้อยนะเจ้าแต่ว่าเวทีการเลือกตั้งในระดับประเทศที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะเจ้า เจ้าละปูนเฮาก็ได้มีการรวมพลังกันออกมาทำหน้าที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งบ่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสส การเลือกตั้งสวนะเจ้าการออกเสียงมติต่างๆก็คิดเป็นร้อยละตีสูงสุดของประเทศมาแล้วทั้งสิ้น จำนวน สิบสี่ ครั้งนะเจ้าโดยการเลือกตั้งนายกอบจ.ละปูนแล้วก็สอบจ.ละปูนในเตือนนี้หากพี่น้องเจ้าละปูน อ่ามาเลือกตั้งกันมากกว่าเป้าหมายที่มีการตั้งเอาไว้นะเจ้าก็น่าจะส่งผลคือจังหวัดละปูนยังคงเป็นจังหวัดที่รักษาสถิติผู้ที่ออกมาเลือกตั้งนักที่สุดของประเทศไทยไว้ได้เป็นเตื้อที่สิบห้านะเจ้า ส่วนในเรื่องของการบ่ไปเลือกตั้งอบจ.ท่านเสียสิทธิ์อะหยังพ่องนะเจ้าซึ่งสิทธิที่ท่านจะเสียนะเจ้าก็คือในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสส อ่าสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าสธนะเจ้าหรือว่าจะเป็นผู้บริหารท้องถิ่นการรับสมัครเลือกตั้งเป็นอ่าสวเป็นต้นนะเจ้าหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ อ่าสมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านการเข้าจื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น การดำรงการดำรงตำแหน่งข้าราชการทางการเมืองข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองการดำรงตำแหน่งของรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นนะเจ้าเป็นต้นก็ถือว่าอาจจะทำให้การตีคุณบ่ไปเลือกตั้งคุณอาจจะพลาดสิทธิสำคัญในเรื่องของเอ่อฐานะพลเมืองดังนั้นก็บ่ดีจะปล่อยสิทธิของคุณให้สูญเปล่าไปนะเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการบูรณาการการลุยแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้าซึ่งทาง ท่านอนุทินก็ได้มีการเรียกประชุมเกาะติด พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้าก็ยังคงย้ำในทุกหน่วยงานคือบูรณาการลุยแก้ไขปัญหาใน เรื่องของการลดระดับไฟป่าหมอกควันนะเจ้าซึ่ง ก็ได้มีการประชุมร่วมกันในหลายๆฝ่ายนะเจ้าซึ่งเป็นกลไกตามกฎหมายแล้วก็แผนการป้องกันการบรรเทาสาธารณภัยในระดับประเทศนะเจ้าซึ่งก็ได้มีการติดตามสถานการณ์ในเรื่องของหมอกหมอกควันไฟป่า ฝุ่นละอองขนาดน้อยหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้ารวมจนถึงการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็นการช่วยกันลดมลพิษในเรื่องของแหล่งกำเนิดต่างๆทั้งในเรื่องของการเผาในที่โล่งการลักลอบเผาป่าภาคอุตสาหกรรมภาคขนส่งภาคก่อสร้างหมอกควันข้ามแดนหรือว่าจังหวัดที่มีจำนวนของจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตสะสมสูงสุด ห้าอันดับนะเจ้าก็คือจังหวัดกาญจนบุรีชัยภูมิ ลพบุรีตากแล้วก็นครราชสีมานะเจ้าซึ่งก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์แนวโน้มสถานการณ์จากหน่วยงานพยากรณ์อากาศนะเจ้าซึ่งทาง นายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีความห่วงใยในเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นละออง พร้อมกับได้มีการติดตามประสานงานห้องประชุมหารือนะเจ้าในเรื่องของการสั่งการคือแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ดำเนินการอ่าอย่างเข้มข้นนะเจ้าซึ่งในเรื่องของการสั่งการทุกกระทรวงกรมในระดับพื้นที่ก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่นั้นๆนะเจ้าซึ่งเอกภาพในการบริหารจัดการจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัด ภาคเหนือทั้งสิบเจ็ดจังหวัดก็ได้ประกาศ คือเป็นพื้นที่ห้ามเผาเรียบร้อยแล้วนะเจ้าแล้วก็ยังได้มีการยกระดับการดำเนินการทุกมาตรการอย่างเข้มข้นโดยระบบการบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จก็สามารถที่จะดำเนินการได้ทันทีนะเจ้าดังนั้นก็ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าในเรื่องของการงดการเผาทุกชนิดนะเจ้าเพราะว่าเราจะต้องยอมรับว่าตอนนี้มูลเหตุสำคัญของปัญหาก็คืออยู่ที่การเผานะเจ้าดังนั้น ควบคุมให้บ่มีการเผา จัดการในบ้านของตัวเก่าให้เรียบร้อยนะเจ้าเพราะว่าหากในประเทศเฮาบ่มีปัญหาแต่ว่ายังมีสถานการณ์จากประเทศเพื่อนบ้าน ทางรัฐบาลเองก็จะต้องมีการ ตั้งมาตรการในเรื่องของการลงโทษต่างๆนะเจ้าอย่างเช่นบ่ห้ามซื้อสินค้าเกษตรจากประเทศที่ก่อปัญหานะเจ้าดังนั้นในเรื่องของการดำเนินการทุกมาตรการอย่างเข้มงวดเพื่อบ่ให้มีการเผานะเจ้าเพราะว่าไม่ขีดก้านเดียว ก็เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของการสร้างรายได้นะเจ้าแต่ว่าสร้างปัญหาให้กับคนทั้งประเทศนะเจ้าดังนั้นเราจะต้องเอ่อร่วมมือกันนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นพี่น้องภาคพื้นเกษตร ก็คือแก้ปัญหาด้วยการฝังกลบหาวิธีในเรื่องของการแปรสภาพเศษซังข้าวโพดจำนวน ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะเจ้าประมาณ เจ็ดแสน กิโลกรัมหรือว่าเจ็ดร้อยตันเนี่ยดังนั้นขอความร่วมมือของ อ่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำเครื่องจักรกลไปไถกลบ รวมจนถึงนำเครื่องแพ็คมาใช้งานนะเจ้าโดยพี่น้องชาวบ้านก็สามารถที่จะนำซังข้าวโพดไปอัดแพ็คเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงทำอาหารสัตว์ทำปุ๋ยชีวภาพซึ่งก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรบ่เผานะเจ้าดังนั้นก็ จะต้อง ร่วมมือกันนะเจ้าในเรื่องของ ปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้าซึ่งก็ถือว่า สร้างปัญหาแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของหมู่เฮาตวยนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้วต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังวันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาซ่าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อนปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า